สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงทุกท่าน กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันกับการพูดคุยและวิเคราะห์แนวทางตัวเลขจากสถิติย้อนหลังเพื่อใช้เป็นแนวคิดประกอบการตัดสินใจนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางของงวดประจำวันที่ 7 สิงหาคม 2568 แอดขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูผลรางวัลของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะแอดได้วิเคราะห์แนวทางไว้ให้ที่เลขเด่น 8 และรอง 2 นะคะ ซึ่งแนวทางของเลขเด่น 8 ที่แอดวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางไปประกอบการพิจารณานะคะ ก็ไปตรงกับ 2 ตัวบนของนอยพิเศษนะคะ แล้วก็ยังจะไปตรงกับ 3 ตัวบนของฮานอย VIP นะคะ ส่วนแนวทางของเลขรอง 2 อันนี้ก็เข้าแค่ 2 ตัวล่างของฮานอยปกตินอยเดียวนะคะ ก็ถือว่า ทั้งแนวทางเลขเด่นและก็เลขรองที่แอดวิเคราะห์ให้ไปก็เข้าอยู่หลายน้อยนะคะสำหรับเมื่องวดที่ผ่านมา แต่ก็อย่างที่แอดย้ำอยู่ทุกคลิปนะคะ แล้วก็จะย้ำอยู่เสมอนะคะว่าไม่มีใครล่วงรู้ล่วงหน้าได้แน่นอนนะคะแอดทำได้แค่เพียงวิเคราะห์จากข้อมูลสถิติย้อนหลังแล้วก็ ประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาย้อนดูแนวทางเลขเจาะที่แอดได้วิเคราะห์ให้เป็นแนวทางเมื่องวดที่ผ่านมากันอีกครั้งนะคะ แอดได้วิเคราะห์และให้ตัวเลขไว้ที่เลข 88 นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ไปตรงเลยนะคะกับ 2 ตัวล่างของฮานอยพิเศษนะ แล้วก็ตัวเจาะอีกตัวที่แอดวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางนะคะ ก็คือเลข 07 อันนี้ไปใกล้เคียงกับ 2 ตัวบนของฮานอยปกตินะคะ เนื่องจากผลรางวัลออก 70 นะคะ แล้วก็ตัวเจาะตัวสุดท้ายนะ อันนี้คือเลข 93 นะคะ อันนี้คือเข้าตรงๆเลยกับ 2 ตัวล่างของฮานอย VIP นะคะ แต่ว่าในส่วนของกลุ่มเลข 3 ตัวในรอบที่ผ่านมาก็เสียดายนะ เพราะหลุดค่ะ หลุดหมดทุกตัวนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่ใช้แนวทางของตัวเจาะที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไปเมื่องวดที่ผ่านมา แล้วมีโชคนะคะ แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แนวทางที่แอดนำเสนอในคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่น เลขรอง ตัวเจาะ หรือว่าในส่วนของกลุ่มเลข 3 ตัว ล้วนมาจากการวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง แล้วก็แอดใช้ประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ มิได้ชักชวนให้เล่นการพนัน และไม่สามารถรับประกันผลลัพธ์ใดๆได้ 100% นะคะ FC ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างเหมาะสมนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจจาก FC ที่ติดตามกันมาโดยตลอด แม้ว่าบางวันอาจจะวิเคราะห์พลาดไปบ้างนะคะ หลุดบ้าง แต่ก็ยังส่งกำลังใจมาให้แอดอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วก็แอดเองก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้แบ่งปันแนวทางให้กับทุกท่านนะ หากชื่นชอบคลิปนี้และคิดว่าเนื้อหามีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องกูรูพาเฮงไว้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ช่วยดูคลิปให้จบและอย่ากดข้ามโฆษณา จะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ เข้าสู่ฤดูฝนกันแล้วนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรง และสมหวังในทุกประการนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมแนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 7 สิงหาคม 2568 ว่าจะมีแนวทางตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง เชิญไปรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ VIP งวดประจำวันที่ 7 สิงหาคม 2568
ไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ